Pistol Squat ครับ คือท่านี้ผมแรงบันดาลใจครับ ผมว่าเอ๊ะคนทำท่านี้ได้มันเท่นะครับ ยืนขาข้างเดียวแล้วมันดูอินดี้เลยครับกับคนฝึก bodyweight ครับ เพราะว่าอุปกรณ์มันมีน้อยครับ ก็คือการฝึกท่านี้มันจะได้ความแข็งแรงท่าตระกูล Single Leg ครับยืนขาข้างเดียวและสิ่งที่ได้กว่านั้นก็คือสำหรับนักกีฬาก็คือการฝึก balance นักฟุตบอลระดับโลกนักฟุตบอลอาชีพเขาฝึกกันนะครับ นักกีฬาอาชีพครับยืนขาข้างเดียวครับเนี่ยครับ ยืดขาให้ตรงบางผมแนะนำนะ ให้พยายาม up ก็คือให้ขามันตรงนะครับ อย่าให้มันงอนะครับ ถามว่าขางอผิดไหมไม่ผิดครับ แต่มันก็ง่ายไง <laughs> มันก็สบายครับ ก็ทำขาให้ตรงครับเนี่ยครับ ผมดูก็คือไอดอลผมก็คือคริสฮีเรียครับ ผมก็เลยเอ๊ะคริสฮีเรียทำเฮ้ยเฮ้ยมันเท่ดีนะครับ ถ้ายืนขาข้างเดียวได้แบบเนี้ยเออมันเท่ดีนะครับ ถอดเสื้อแล้วก็ใส่กางเกงยีนแล้วก็ฝึกแบบเนี้ย มันเท่ดีนะครับ แล้วก็จะอัดผมรู้สึกว่าผมจำไม่ได้แล้วนะว่ากี่ครั้งอะผมไม่ได้นับนะ15ครั้งหรืออะไรเนี่ยแหละ12ถึง15ครั้งนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิด ก็คือมันคือไอ้ท่าตระกูล Single Leg ของไอ้ calisthenics ครับไอเนี้ย ก็คือมันไม่ได้เกี่ยวกับ calisthenics นะครับ คนอื่นก็ฝึกได้เหมือนกันครับ สายอื่นก็มาฝึกได้นักกีฬาฝึกหมดมันไม่มีเกี่ยวสำหรับนักกีฬานะมันไม่มีนะครับ สาย calisthenics สาย calisthenics เขาฝึกทุกอย่างทุกระบบครับ speed ก็คือสมมติว่า detail ของกีฬาชิ้นหนึ่งครับ พวกที่ใช้แรงระเบิดครับ speed endurance agility power แล้วก็มันมีความยืดหยุ่น flexibility อะไรคือมันมีทั้งหมดประมาณ 10 ถึง 11 detail นะ เดี๋ยวผมค่อยจะเอามาโพสต์ให้ดูครับว่านักกีฬาคนหนึ่งเขาผ่านการฝึกอะไรบ้างครับ มันไม่ใช่มีแต่กล้ามนะไอ้นี่ก็คือเป้าหมายอย่างพวกเราอะ ก็คือแค่อยากมีซิกแพคอยากมีกล้ามโจทย์มันไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากเลยครับ แค่อยากมีซิกแพคเองฝึกพื้นฐานให้แน่นครับผมไปเลือกไอสารอาหารเลือกกินครับอะไรไม่ดีก็ไม่ต้องกินกินสารอาหารให้ครบครับ แล้วก็ฝึกแบบนั้นแหละ3 เดือน 6 เดือนเดี๋ยวรูปร่างก็เปลี่ยนแล้วครับ แต่ที่คุณก็คือออกกำลังกายมานานอ่ะ คุณไม่หาความรู้นะครับ คุณไปตะบี้ตะบันเห็นเขาฝึกก็ฝึกตาม แล้วคุณไม่หาเหตุผลว่าสิ่งที่เขาฝึกมันได้อะไรได้อะไร แล้วเราจะเริ่มตรงไหน คือคุณไม่หาครับ ก็คือคุณเห็นคนคนไปฝึก ฝึกวิดพื้นก็วิดพื้นแม่งทั้งวันน่ะวิดพื้นแม่งทุกวันน่ะเช้ามาก็วิดวิดคุณไม่หาคุณไม่รู้ว่าบางทีร่างกายเขาอะครับ อยู่คนละบริบทกับเรานะเราไปเห็นเอาอย่างน้อยผมเห็นคริสเทเรียครับเขาวิดพื้นทุกวันสมมติตอนเช้านะ ก็รูปร่างเขาเปลี่ยนแล้วครับ ก็คือเป้าหมายเขาก็การฝึก endurance ความทนทานครับ วิดพื้นแค่100ครั้งอ่ะเขาแค่เอาเผาไกลโคเจนเล่นๆครับเขาไม่ได้สร้างไอ้เพิ่ม muscle mass สร้างกล้ามเหมือนเป้าหมายเราครับ เราสมมติอะกรณีที่ว่าเรายังอ้วนลงพุงอยู่ครับ แล้วเราไปฝึกตามคนเป้าหมายคนที่หุ่นดีอ่ะคือเราไม่หาความรู้มันทำให้เราเสียเวลาครับ เราก็ต้องสร้างกล้ามเนื้อครับทำลายเส้นใยครับ แต่เขาก็คือฝึก endurance ความทนทานครับ คนละกรณีกันตื้อ